สามปีที่แล้วผมได้เข้ามาในห้องนี้ แล้วผมก็ได้ถือไฟฉายกระบอกหนึ่ง ซึ่งเป็นไฟฉายที่ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เป็นไฟฉายแบบ โอ้ เสียงดัง ฟังชัดเหลือเกิน เป็นอะไรที่น่ากลัวจริงๆ แล้วเราต้องมาทำอะไรที่นี่วะ เปิดประตูดูซิที่นี่มีอะไรกันหรือ ไม่มี ล็อก มันล็อกครับ ล็อกได้ยังไงกัน นี่ไม่ใช่บ้านกูหรอกเลย ไม่มีเหตุผลที่ฉันควรจะเข้าไปในห้อง เอ่อ หลัง เอ่อ ใต้หลังคา อันนี้ห้องใคร สวัสดีครับ ผู้ใดนี่ นี่ห้องใคร มีคนนอนอยู่หรือเปล่า ไม่มีห้องใครวะเนี่ย อันนี้ตู้เสื้อผ้าเหรอ เปิดได้เปล่า ตาเอ๋ มีอะไรอยู่ข้างในไหมจ๊ะ ไม่มี อะไรไอ้เหี้ยตกใจ ไอ้เหี้ยนี่ ตกใจเบิร์ดเลยแจกัน มันอยู่เหมือนคนเลยเฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงมัน เสียงมันน่ากลัวเหลือเกิน อันนี้ห้องใครอ่ะ ห้องใครไม่รู้ ห้องหนูไม่เกี่ยว ห้องไหนยังไม่ได้เปิดเนี่ย เปิดไม่ได้ เฮ้ย เปิดได้ ตาเอ๋ ห้องผู้ใดครับ ติดอะไรวะ โอ้ มืดเหลือเกิน มองอะไรก็ไม่เห็น ห้องนี้ยังไม่ได้เปิด ห้องน้ำอย่างนั้นหรือ ฉันมาทำอะไรที่นี่วะ แล้วไฟฉายกู เออ แล้วต้องไปไหนวะ ไปทางไหนครับหัวหน้า ไปทางนี้อย่างนั้นหรือ แสงจันทร์สว่างมากคืนนี้ สว่างแค่ไหนวะ สว่างกว่าไฟฉายกูหรือเปล่า น่าจะใช่ ไหนดูซิ ไม่มี อันนี้กูเปิดไฟฉายอยู่ปะเนี่ย โอ้ ครับผมมาซ่อมแอร์ครับผม ผมมาซ่อมแอร์ครับ มีอะไรแถวนี้ไหมครับ ไม่มีเลยคุณพี่ ห้องสมุด ประตูถูกล็อก ห้องสมุดอีกแล้ว ล็อก เอ๊ะเอ๊ะสวัสดีครับ โอ้ยมีเพลงด้วย อย่าเปิดได้ไหม เพลงมันแบบ ไม่ค่อยอยาก จะไอ้นี่เท่าไหร่ เพลงมันแบบค่อนข้างที่จะ เฮ้ย มันจะล้มแบบนี้ไม่ได้แถวนี้มีลมหรือเปล่า มันมีลมพัดเลยล้มได้ยังไงกัน ปริศนาหรือ แค่เห็นก็ไม่อยากเข้าไปแล้วโอเคกูกลับแล้ว ตะเอ๋โอ้ยเฮียแม่งเอ้ยตกใจหมดเลยสัส มาแบบนี้มาทำเฮียเลย ออกมาจากหน้ากู แล้วยังไงอะ เอาแล้วกูมาโผล่นี่ได้ยังไงเนี่ยจากที่แบบอยู่ในบ้านใครสักคน เป้าหมายคืออะไรวะ เป้าหมายของผมคืออะไร มันล็อกอยู่ฉันต้องการกุญแจประตูฉันควรจะสำรวจและหาอ่า หาที่ไหนสักแห่ง หาที่ไหน ที่นี่เหรอ เปิดประตูอัดหน้าตัวเอง แล้วมันมีไม้กั้นเข้าไปจังใดอะ มันขึ้น มันขึ้นมันขึ้นอะไร มันขึ้นรา จ๊ะเอ๋มีผู้ใดอยู่ข้างในบ่ครับ มืดแท้วะ มีไฟฉายมันไม่มีเลย ไหนมีกุญแจอยู่แถวนี้หรือเปล่า กุญแจน่าจะอยู่ในห้องส้วม อาจจะมีคนทำตกไว้ โอ้ยมืดเหลือเกิน ต้องเข้าจากทางนี้เหรอ มันล็อกอยู่ฉันต้องหากุญแจห้องน้ำ แล้วกุญแจห้องน้ำมันอยู่ตรงไหนล่ะ โอ้ยบรรยากาศบ่น่าเข้าไปเลย นี่เสียงเชี่ยอะไรอ่ะ อยู่ๆก็ดังบ้าปะเนี่ย เสียงอะไรวะ อย่าเด้ออย่าเข้ามาเด้อ เอาไฟฉายฟาดหน้านะ อย่าได้ริอาจเข้ามาหากูนะจ๊ะ ไปไหนก็ไป กุญแจนี้ใช้ได้ปะ ไหนใช้ดูดิ ใช้ไม่เห็นได้เลย แล้วกูจะไปหากุญแจที่ไหน แล้วทำไมกูต้องมาเล่นเกมผีตอนเที่ยงคืนวะเนี่ย เอาเฮ้ยเอาไอ้เชี่ย เข้ามาได้เฉยเลย แหม่บรรยากาศน่าเดินเที่ยวจริงๆ บรรยากาศไม่โคตรน่าเที่ยวเลย อย่ามา jump scare ใส่หน้ากูก็พอ จะโผล่มาในรูปแบบไหนก็ได้แต่อย่าโผล่มาตรงหน้าจอกู อย่าหาว่ากูไม่เตือน อืม ทางนี้ไปไหนวะ น่าสงสัยจริงๆ มืดอะไม่ไปอะมืดมืดเกินไป รับไม่ไหว เหมือนไม่อยากเข้าไป เหมือนมันจะมีอะไรมารอเราอยู่ตรงนั้นเลย เจ้าเป็นผู้ใด มาทำอะไรแถวนี้ครับ คุณก็เป็นนักเดินป่าเหมือนผมเหรอ เอ้าไฟฉายกูดับ โอ้สะพานแบบ โอ้เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะคุณพี่ สะพานไม่น่าเดินข้ามไปเลย รู้สึกได้ถึงอันตราย อย่างน้อยมันก็ไม่หัก เปิดปิดไม่ต่างกัน โอ้ย อะไร รองเท้าเหรอ ใครทำรองเท้าตก กรุณามาเก็บด้วยนะครับ เสียงอะไรวะคอกแคกคอกแคก เอาแล้วจุดประสงค์กูกูมาทำอะไรวะ ไม่มีจุดประสงค์เลยเหรอ ก็คือมึงแค่มาเดินเล่นเหรอหรือยังไง ไอ้ที่ไฟฉายกูเปิดอยู่หรือปิดอยู่วะเนี่ย เปิดกับปิดนี่ไม่ต่างกันเลยเนอะ อ้าวแล้วเปิดยังไงทีเนี้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว พื้นที่นะ เสียงเสียงอะไร เสียงสะพานตกใจ อันนี้ไฟฉายมึงสว่างจริงปะเนี่ย สายตาของน้ำ สายตาของน้ำที่นี่เป็นอมตะ อะไรก็ช่างหัวมัน คิดซะว่าเราไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น ไปต่อกันดีกว่า ไฟฉายกู โอเคยังได้อยู่ โอ้มีทางแยก ไหนดูซิตรงนี้มีอะไร ไปไม่ได้ นี่ก็เหลืออยู่ทางเดียวโอ้ยไฟฉายมึงมีอยู่มีตัวตนจริงปะเนี่ย แบบแค่แบบไปแบบ ก็อยู่ตั้งนานทำไมไม่หล่นวะกูมาแล้วหล่นทำไม โอ้ใช้ไม่ได้เลยวะ แค่นี้ก็หล่น อ่อนแอจริงๆ แล้วยังไงโดดน้ำไปเหรอ ไม่น่าใช่ มั่วได้มั่ว นี่ตรงนี้เปิดละ เป็นที่ที่ไม่น่าเข้าไปเลย เขาอุตส่าห์มาปิดทางไปแล้วอะ มึงก็ยังมาเปิดแบบมาเปิดทางแล้วก็เดินเข้าไป อะไรของคุณมึงครับเนี่ย โอ้ไฟฉายกูแบบ สี่พันเปอร์เซ็นต์ อะโคตรสว่างเลย สว่างเกินมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ไฟฉายกูแบบ สี่พันเปอร์เซ็นต์ จริงๆว่ะ สว่างยันดวงอาทิตย์ เมื่อไหร่กูจะออกจากถ้ำนี้ได้วะเนี่ย ไม่ไปถ้ำที่แบบ คดเคี้ยวอ่ะ เป็นถ้ำที่ไม่น่าไปเลย อย่ามีอะไรโผล่มาก็พอ อะไรอ่ะ มันมีคนมาไอ้สัตว์เจ้าของรองเท้าเนี่ย เจ้าของรองเท้ามาตามมารองเท้าเหรอ เจ้าของรองเท้าใช่ปะ ใช่เจ้าของรองเท้าหรือเปล่า กูไม่รู้ไปทางนี้แล้วกัน อ๋อทางตัน โอ้มันมืดไปอ่ะ มืดแบบนี้ พี่ไม่ได้อะไรเลยเนาะโอ้ยตกใจ